สวัสดีท่านผู้ปกครองนะครับ และสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกๆคนกลับมาพบกับพี่หมีสอนออนไลน์อีกครั้ง ในสัปดาห์นี้เราเข้าสู่หน่วยการเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่พลเมืองนะครับ จะเป็นเรื่องใดนั้นมาติดตามรับชมรับฟังต่อได้เลยครับ
พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หก สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระหน้าที่พลเมือง
กฎหมายพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน ความหมายและความสำคัญของกฎหมาย กฎหมาย หมายถึง ข้อบังคับ กติกาของรัฐที่กำหนดขึ้น เพื่อใช้บังคับควบคุมความประพฤติของบุคคลในสังคมให้ปฏิบัติตาม กฎหมายมีความสำคัญหลายประการ เช่น สร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้กับสังคมและประเทศชาติ เป็นหลักในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน กฎหมายสำคัญที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน กฎหมายจราจร ประเทศไทยได้ประกาศใช้กฎหมายจราจรฉบับแรก คือ พระราชบัญญัติจราจรทางบก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เพื่อลดอุบัติเหตุและอันตรายที่เกิดแก่ชีวิตและทรัพย์สินของผู้ที่สัญจรไปมาตามท้องถนนและบนทางเท้า การจราจรที่แออัดในปัจจุบัน กฎหมายทะเบียนราษฎร์ กฎหมายทะเบียนราษฎร์ หมายถึง กฎหมายที่เกี่ยวกับทะเบียนคนเกิด ทะเบียนคนตาย และทะเบียนบ้าน กฎหมายทะเบียนราษฎร์ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของผู้คนในสังคม มีดังนี้ สำเนาทะเบียนบ้าน การแจ้งเกิด การแจ้งตาย การย้ายที่อยู่ การย้ายที่อยู่มีสองประเภทคือ การย้ายเข้า และการย้ายออก การทำบัตรประจำตัวประชาชน กฎหมายกำหนดให้ผู้ที่มีบัตรประจำตัวประชาชนได้ ต้องมีคุณสมบัติดังนี้ เป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทย มีอายุครบ เจ็ด ปีบริบูรณ์แต่ไม่เกิน เจ็ดสิบ ปีบริบูรณ์ มีชื่อในทะเบียนบ้าน หรือมีภูมิลำเนาในท้องที่ที่ไปยื่นคำร้องขอมีบัตร โดยยื่นคำขอทำบัตรประจำตัวประชาชนได้ที่สำนักงานเขตพื้นที่ หรือที่ว่าการอำเภอท้องที่ที่ตนมีภูมิลำเนาอยู่ การขอมีบัตรประจำตัวประชาชนครั้งแรก จะต้องยื่นคำขอภายในกำหนด หกสิบ วัน นับตั้งแต่มีอายุครบ เจ็ด ปีบริบูรณ์ หากพ้นกำหนดจะเสียค่าปรับไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท บัตรมีอายุใช้งานได้ แปด ปี ซึ่งบัตรจะหมดอายุก่อนวันเกิด หนึ่ง วัน กฎหมายยาเสพติดให้โทษ ยาเสพติดให้โทษ หมายถึง สารเคมีหรือวัตถุชนิดใดๆ ซึ่งเมื่อเสพเข้าสู่ร่างกายแล้ว ทำให้เกิดผลต่อร่างกายและจิตใจ และส่งผลให้มีสุขภาพร่างกายทรุดโทรม กฎหมายท้องถิ่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของไทยมี สี่ ประเภทได้แก่ เทศบาล องค์การบริหารส่วนจังหวัด องค์การบริหารส่วนตำบล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษได้แก่ กรุงเทพมหานคร และเมืองพัทยา กฎหมายที่เทศบาลเป็นผู้ออกเรียกว่า เทศบัญญัติ กฎหมายที่องค์การบริหารส่วนจังหวัด องค์การบริหารส่วนตำบล กรุงเทพมหานคร และเมืองพัทยาเป็นผู้ออกเรียกว่า ข้อบัญญัติ ประโยชน์ของการปฏิบัติตนตามกฎหมาย ทำให้สังคมสงบสุขและปลอดภัย คนในชาติอยู่ร่วมกันด้วยความร่มเย็นเป็นสุข เสริมสร้างระเบียบวินัยในสังคม ทำให้บ้านเมืองสะอาด ไม่มีการเอารัดเอาเปรียบกันในสังคม ประชาชนทราบสิทธิและเสรีภาพของตน และใช้สิทธิและเสรีภาพของตนได้อย่างถูกต้อง ทำให้การบริหารประเทศเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
งานที่มอบหมายจากครูประจำวิชานะครับ ให้นักเรียนศึกษาเนื้อหาจากหนังสือ และจากการชมวิดีโอคลิปที่ครูประจำวิชาส่งให้นะครับ และทำแบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยหก ถึง หนึ่งร้อยเก้า เรื่องกฎหมายพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันนะครับ พบว่าตั้งแต่เกิดจนถึงเสียชีวิตเลยนะครับ กฎหมายมีส่วนเกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตประจำวันทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นการทำบัตรประชาชน ซึ่งเป็นสิทธิที่ ประชาชนทั่วไปควรเข้าถึงนะครับ และกฎจราจรซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการเดินทาง และกฎหมายอื่นๆที่อยู่ในชีวิตประจำวันนะครับพี่หมีอยากให้เด็กๆได้มีความเข้าใจในเรื่องนี้นะครับ ก่อนจากกันไปหากเกิดข้อสงสัย สามารถติดต่อครูประจำวิชาได้จากรายละเอียดท้ายคลิปนี้ครับ พบกันใหม่ในคาบเรียนต่อไปคาบเรียนนี้สวัสดีครับ